สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันก่อนหวยลาวพัฒนาออก สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยจะมาสรุป เลขลาวพัฒนาทุกเซียนเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อย ก็ขอแจ้งก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่รอแนวทางของ พ่อจ่อยนะคะ เมื่อนี้ แนวทางของพ่อจ่อยบ่ได้ว่างเด้อค่ะเด้อ ก่อนหน้านี้สองสามมื้อท่านผู้ชม พ่อจ่อย โทรศัพท์พังเด้อค่ะเด้อโทรศัพท์พังโทรศัพท์เสีย ติดต่อไลน์แอดมินหนูน้อยบ่ได้พ่อโทรมาบอกว่า เอาโทรศัพท์ไปซ่อม แล้วก็ข้อมูลหายหมดเลยซ่อมยังบ่เสร็จท่านผู้ชม บัดที่นี่พ่อโทรมาบอกหนูน้อยก็เลยว่าบ่เป็นหยังพ่อโทรเอาก็ได้เนาะ บัดที่นี่มื้อนี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยติดต่อกลับไปหาพ่อ โทรติดอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อบ่รับสายโทรไปสองเที่ยท่านผู้ชม อ่าพ่อบ่รับสายเอ้าแอดมินหนูน้อยก็ทำดีที่สุดแล้วท่านผู้ชมพ่ออาจจะ ติดงานอยู่หรือเปล่าก็บ่รู้ เพราะว่าพ่อบ่รับสายแอดมินหนูน้อย ทำเต็มที่แล้วเด้อค่ะเด้อตามให้แล้วแต่ว่าพ่อบ่รับสายท่านผู้ชม เอ้าบ่มีของพ่อจ่อยคลิปนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็มี อยู่ ซีเซียนเนาะค่ะเนาะซีเซียนที่ มีให้ลุ้นท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักคือเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะกดแชร์ไม่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะคะ เอาหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ แอด ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าเด้อค่ะเด้อสั่งของโทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือท่านใดจะโทร สอบถามติดต่ออีหยังกะ โทรเบอร์นี้เด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็ขอชี้แจงเด้อค่ะเด้อ อ่าเพิ่มเพื่อนแอดมินหนูน้อยด้วย ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นี่บ่แม่น ไอ ดี ไลน์ กลุ่มเด้อค่ะเด้อเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยนะคะหลังจากที่เพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้ว อ่าค่อยแอดมินหนูน้อยตอบกลับจากข้าวแจ้งกฎก่อนเข้ากลุ่มหลังจากนั้นแอดมินหนูน้อยก็จะเชิญเข้ากลุ่มเป็นขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าถ้าเข้าไปแล้วเข้ากลุ่มเลยบ่แม่นเด้ท่านผู้ชมก็จะไม่เห็นแนวทางตัวเลขนะคะอ่าถ้าแอดมินหนูน้อยยังบ่ตอบกลับอ่ายังบ่ได้พูดคุยกันก็แสดงว่าบ่ทันเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เอาต่อมามาเบิ่งแนวทางสรุปเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะหลักกะท่านผู้ชม อ่าหนูน้อยไปเห็นคอมเมนต์ หนึ่ง นะคะเนาะ คอมเมนต์หนึ่งท่านผู้ชม กะเลย เอามาเป็น การบ้านที่บัดที่นี่ท่านผู้ชม กะสิมาบอกพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้ละท่านผู้ชม อ่าคอมเมนต์หนึ่ง อ่าแม่ เอฟ ซี หรือ พี เอฟ ซี นี่ละท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขออนุญาตเรียกอ่าแม่ เอฟ ซี ก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อถ้าเอิ้นผิด เว้าผิดอ่ากะขอโทษขออภัย อ่ามีแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปแม่นาง เพิ่นมาบอกว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม อ่ะเพิ่นคอมเมนต์ว่า เคยสังเกตบ่ของแม่นาง เดือนพฤศจิกายน เลขติดท่านผู้ชมให้เบิ่งหม่องเลขติด อ่าเดือนพฤศจิกายน ลาวพัฒนาออกทั้งหมดสิบสามมื้อเนาะท่านผู้ชมรวมทั้งหมดจันทร์อังคาร จันทร์พุธศุกร์ รวมสิบสามงวดท่านผู้ชมรวมสิบสามงวดหลุดไปหนึ่งงวดกะเท่าว่าเลขติดแม่นางเข้ามาสิบสองงวดติดท่านผู้ชม สิบสองงวดหลุดหนึ่งงวด บ่แม่นสิบสองงวดติดดอกท่านผู้ชมสิบสองงวดแต่ว่าหลุดหนึ่งงวด อ่าลาวพัฒนาเดือนพฤศจิกายนมันมีอยู่ สิบสามงวดนะคะเนาะเข้าสิบสองงวดหลุด หนึ่งงวด เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยกลับไปเบิ่งแล้วท่านผู้ชมไปรื้อหาสถิติมาเบิ่ง บัดที่นี้ก็สิเอามาสรุปในคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำมาสังเกตกันท่านผู้ชมบัดที่นี้ สิบสามงวดหลุดหนึ่งงวดเข้าทาอยู่เนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งของแม่นางเนาะค่ะเนาะ อันนี้มาเบิ่งก่อนท่านผู้ชมรวมเลขเด่น หนูน้อยสามสูตรนะคะเด่นเดินดี ท่านใดที่บ่ท่านเห็นท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะเด้อเด่นเดินดีเด่นหนึ่งสองสามเลขติดบนล่างศูนย์เจ็ดสี่ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวได้เด่นหกนะคะ ต่อมา ต่อมาท่านผู้ชมพ่อสะแก้วพ่อสะแก้วงวดนี้บ่มีเลขดับเด้อค่ะเด้อ มีแต่เลขเกิดท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อของพ่อสะแก้วเด่นวิ่งรูดเด่นสองกับเจ็ด จับคู่มีเก้าสองสองศูนย์สองหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ชุดเน้นเจาะมีเก้าสอง สองหนึ่ง เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดนะคะชุดสามตัวมีหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งสองหนึ่ง เน้นเจาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งนะคะ ผู้ใดแคปหน้าจอเป็นแคปไปเลยเด้อค่ะเด้อบ่ต้องฟังแอดมินหน่อยอ่าน ถ้าแคปเป็นก็แคปไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อมาท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นของอาจารย์ต้อย ท่านใดที่บ่ท่านเห็นแคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยมาแรงกว่าโมท่านผู้ชม ช่วงนี้ อาจารย์ต้อยมาแรงที่สุดนะคะลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแตกเด้งบนล่างห้าสามหกสามตรงๆสำหรับแนวทางของอาจารย์ต้อยเด้อท่านผู้ชมก็มีคอมเมนต์อ่าใต้คลิปอยู่ถามอยู่นะคะเนาะว่า จะกลับไหมให้กลับด้วยไหม อ่าซื้อเลขก็ต้องกลับนำนะคะเนาะบนล่างไปกลับด้วยนะคะบัดที่นี่ก็สังเกตเบิ่งท่านผู้ชม อ่าแนวทางของอาจารย์ต้อยทำมาส่วนมากมาตรงๆเด้อค่ะเด้อบ่ได้บอกว่าให้กลับเด้ท่านผู้ชมบอกว่าให้สังเกตซื่อๆอ่าแนวทางเลขของอาจารย์ต้อยนี่ท่านผู้ชมถ้ามาก็มาตรงๆนะคะ กลับไว้นำเด้อค่ะเด้อบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกอีหยังเนาะท่านผู้ชมให้กลับไว้ด้วยหรือจะกลับเบาๆกันทุนไว้ด้วยนะคะบนล่างไปกลับด้วย เอาต่อมาบัดที่นี้ท่านผู้ชม บ่หลายยายไปมันสิยาวท่านผู้ชม ผู้ใดอยากกลับก็กลับผู้ใดบ่อยากกลับก็บ่ต้องกลับนะคะเนาะ เลขล็อกวันศุกร์ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ บ่ทันใดเนาะค่ะเนาะ ล็อกได้ตลอดชีพนะคะแอดมินหนูน้อยว่าสิว่างลงพร้อมกับ อ่าตอนลงคลิปเด็กเด่นสามสูตรหนูน้อยลืมท่านผู้ชม หนูน้อยลืมลง เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ อ่าแนวทางเลขล็อกนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เดี๋ยวมื้อนี้สิให้แคปมื้อวันศุกร์นะคะเนาะเดี๋ยวมื้อต่อๆไปก็จังแคปอ่ามื้อต่อๆไปท่านผู้ชม มื้อวันพุธก็จังแคปมื้อวันพุธมื้อวันจันทร์ก็จังแคปเอานะคะเนาะ สำหรับเลขล็อกประจำวันท่านผู้ชม อ่า ล็อกได้ตลอดชีพนะคะก็คือล็อกเดียวเลย แต่ว่าต้องเป็นประจำวันเด้ท่านผู้ชมมื้อนี้ล็อกลาวพัฒนาประจำวันศุกร์พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันมีบ่ทันเห็นแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ อ่าสำหรับเลขล็อกนี่ท่านผู้ชมเอาไปล็อกใส่กับเด่นเดินดีล็อกได้ดีดีเด้อค่ะเด้อ เทียบเบิ่งแล้วท่านผู้ชมล็อกเลขล็อกประจำวันนี่ล็อกลาวพัฒนา ใส่ล็อกเด่นเดินดีล็อกเขาดีดีเด้อท่านผู้ชม เด่นเดินดีก็คือสูตรใดเต สูตรเด่นเดินดีท่านผู้ชม เด่นเดินดีก็คือสูตรนี้เด้อค่ะเด้อ เด่นหนึ่งสองสามนี่ เอาไปล็อกใส่กับเลขล็อกประจำวัน ล็อกเข้าดีดีเด้อท่านผู้ชม อ่างวดนี้ได้เด่นหนึ่งสองสามนะคะเนาะเด่นหนึ่งสองสามก็เลือกเบิ่งท่านผู้ชม เด่นหนึ่งสองสามนี่ก็เลือกเบิ่งเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยบอสรุปฟันรูดให้เด้อท่านผู้ชมงวดนี้ถ้าฟันไปแล้วเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเข้าดงท่านผู้ชมสามงวดล่ะหนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเข้าดงไหมต่อมาท่านผู้ชมบัดที่นี้มาเบิ่งของแม่นางกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่ละท่านผู้ชม การบ้าน การบ้านที่แอดมินหนูน้อยอ่า ไปเบิ่งสถิติ มีแม่ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า เคยสังเกตไหมเลขติดแม่นางท่านผู้ชม เดือนพฤศจิกายน สิบสาม งวด เข้า สิบสอง งวด เลขติดมองนี้เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยส่วนมากหนูน้อยสิเบิ่งแต่มองนี้ท่านผู้ชมมองนี้เข้าแน่หลุดแน่เนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เบิ่งใหม่แหมท่านผู้ชม มาเบิ่งใหม่ มาเบิ่งหมองนี้ท่านผู้ชมเบิ่งเลขติดนี่บางงวดกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อบางงวดตรงนี้กอดคอกันมานะคะหกห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดบัดที่นี่มาเบิ่งใหม่แหมท่านผู้ชม อ่า อันนี้ก็คือวันนี้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อของแม่นางท่านผู้ชมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสถิติย้อนหลังแล้วก็เอาไปเป็นการบ้านเด้อค่ะเด้อบ่แม่นการบ้านดอกท่านผู้ชมเอาไปเก็งก่อนหวยสิออกเนี่ยท่านผู้ชมก่อนหวยลาวสิออกเนี่ยมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คืออ่างวดเลขสิออกมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาแล้วนะคะเนาะแอดมินน้อยสิเอาออกมาแล้วเด้ท่านผู้ชมมาที่นี่เลขติดหกห้าเจ็ดนะคะหกห้าเจ็ดท่านผู้ชม อันนี้แอดมินหนูน้อยบ่ได้เลี่ยงเด้อค่ะเด้อบ่ได้เลี่ยงรวมทั้งหมดสิบสามมื้อท่านผู้ชม รวมทั้งหมดสิบสามมื้อของเดือนพฤศจิกายน มาเบิ่งแหม่ท่านผู้ชมมาที่นี่มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งจุดสังเกต แม่ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ถ้าแม่ เอฟ ซี บ่มาคอมเมนต์แอดมินหนูน้อยก็บ่รู้เด้ท่านผู้ชมบ่รู้บ่สังเกตหนูน้อยสิเบิ่งแต่หม้องนี้แล้วท่านผู้ชม อันนี้บ่ได้เลี่ยงเด้อค่ะเด้ออันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะยี่สิบเก้าอ่าพฤศจิกายน เลขติดหนึ่งสี่เก้าเลขออกสี่เก้าสามข้างล่างสี่สี่เห็นบ่ท่านผู้ชม จับได้อยู่กับหมองนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้หนูน้อยให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งหมองเลขติดเด้อค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์หนูน้อยก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำบาดที่นี่หมองนี้กลายเป็นเลขเด่นเนาะค่ะเนาะสามตัวนี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชมก็ยังมีสี่มีเก้า จับใส่กันได้พร้อม หนูน้อยก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้สังเกตเนาะก็สิมาจอบเอาแต่สามตัวไปดิท่านผู้ชม ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเพิ่นได้ท่านผู้ชมเพิ่นได้ตลอดเห็นบ่ ถ้าเพิ่นบ่มาคอมเมนต์หนูน้อยบ่รู้ท่านผู้ชม บัดที่นี่ต่อมา วันที่แปดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นวันที่แปดแอดมินหนูน้อยบ่ได้เรียงเป็นมื้อเด้อค่ะเด้อก็สิเอามาให้เบิ่งเลขติดของแม่สี่หกเจ็ดเลขออกหยังเลขออกสามสี่เจ็ดข้างล่างหกสาม กอดข้อกันมาเด้ท่านผู้ชมสี่เจ็ดหกสาม อ่าหกสามนี่เฮาก็ต้องเอาหกนี่เป็นเลขเด่นไปหาจับใส่กับเลขเด่นไปเทียบใส่กับท่านอื่นหรือว่าไปจับใส่กับเลขเด่นเจ้าของได้เลยท่านผู้ชมเลขติดของแม่นางบัดที่นี่มาเบิ่งหมองนี้เด้ท่านผู้ชมบัดที่นี่สี่หกเจ็ดนี่ กอดข้อกันมา งวดวันที่แปดกอดข้อกันมาเลขเด่นแม่นางมาทั้งสามตัวเลยท่านผู้ชม เฮากับพากันมาจอบเอาอยู่ตะมองนี้เนาะค่ะเนาะ จนเป็นเดือนเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือวันที่หก อ่าเลขติดแม่นางหนึ่งเจ็ดเก้า เลขมาหยังท่านผู้ชม เลขมีเลขออกเจ็ดแปดหกข้างล่างหนึ่งเจ็ด กอดข้อกันมาท่านผู้ชม กอดคอกันมาเลขแม่นางกอดคอกันมา ให้สังเกตเบิ่งหมองนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อหมองแอดมินหน่อยอธิบายนี่ท่านผู้ชมเบิ่งไปเป็นหมองๆท่านผู้ชม อันนี้งวดวันที่สี่ เลขติดเจ็ดแปดเก้าเลขกอดข้อกันมาท่านผู้ชมเจ็ดแปดเก้าถ้าเอามาจับกัน ได้บ่ บ่ได้เนาะค่ะเนาะเลขหมองนี้กอดข้อกันมาเลขวิ่งแม่กันมาแต่ว่าต้องเอาไปติดกับหมองอื่น เลขติดเจ็ดแปดเก้าเลขเด่นกอดคอกันมาอีกแล้วเลขติดกอดคอกันมาอีกแล้วหนูหน่อยมาเบิ่งอยู่แต่นี่แล้วท่านผู้ชม ห่วยท่านผู้ชม เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ อ่างวดวันที่ยี่สิบสองเลขติดมาอีกแล้วท่านผู้ชมสามสี่หก เลขออกเก้าสี่ มาอีกแล้ว งวดนี้ งวดวันที่ ยี่สิบห้าติดหนึ่งสองห้า เลขออกหนึ่งหกสอง มีหนึ่งเหรอท่านผู้ชมเข้าไปที่เลขหนึ่งข้างล่างเจ็ดหนึ่ง ไม่ท่านผู้ชม ได้ได้เลขเด่นหมองไม้แล้วเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าหมองนี้ก็อย่าถิ่มอย่าปาเด้อค่ะเด้อมากคือกัน สิเอามาจับใส่กันแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมอ่าหนึ่งสามหนึ่งหก ห้าสามห้าหกเก้าสามเก้าหกจังสี่ก็ได้ เลขติดหนึ่งห้าเก้า งวดนี้เข้าไปที่หนึ่งสี่เนาะท่านผู้ชม ไปหาเลขเด่นเลขเด่นแม่นๆท่านผู้ชมเลขเด่นแม่นๆมาจับใส่ หรือว่าสิจับใส่น้ำมูนี่ล่ะท่านผู้ชมไปที่นี่เฮามาสังเกตมองนี่ไปที่นี่หรือว่าจะเอาขึ้นมาจับใส่เทิงนี้ก็ได้ท่านผู้ชมหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่นี่มันหลายโพดเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องไปหาเลขเก่งท่านผู้ชมเลขเก่งมาติด ติดสามตัวนี้ ต่อมา กอดข้อกันมาเลขติด ให้แนมเบิ่งเลขติดเด้อท่านผู้ชมมาที่นี่ สองสี่ห้านี่ กอดข้อกันมาห้าสอง เลขติดแม่นางกอดข้อกันมาบ่อยเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เอามา ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็ติดอีกแล้วท่านผู้ชมนี่เข้าอีกหนึ่งสี่ สี่ในนี่บ่มี ต้องไปหาเลข เลขเด่นแม่นๆมาจับใส่ เลขติดแม่นาง อย่าทิมเด้อค่ะเด้อเลขติดแม่นาง งวดนี้กอดข้อกันมาอีกล่ะท่านผู้ชมสามหก เลขออกหนึ่งสามหก ขอบคุณแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อที่มาคอมเมนต์บอกแอดมินหนูหน่อย คันแม่ เอฟ ซี บ่มาคอมเมนต์หนูหน่อยสิบ่รู้เลยว่าเลขติดแม่นางนี่มาดีขนาด งวดนี้ท่านผู้ชมที่หนูหน่อยถึกสามตัวน้ำแม่นาง เลขติดแม่มีหนึ่งกับแปด เลขออกแปดหนึ่งศูนย์ แตกอยู่เทิงนี้เลยท่านผู้ชมแล้วก็ดึงลงมานี่ก็แตกนำ แล้วก็สองแปดนำท่านผู้ชมถ้าเราจับ สองหนึ่งสองแปดสองเก้านี่เราก็ได้อีก เลขติดแม่นางเดินดีมากเลย เส้นผมบังภูเขาเด้อท่านผู้ชม เส้นผมบังภูเขาจริงๆงวดนี้ อ่า มาเทิงหาเทิงแปดเนาะท่านผู้ชม แปดสามกับห้าหนึ่ง เลขติด เอาไปวิ่งไปลูดได้เลยเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากเพิ่นก็สิมากอดข้อกันมา มาสองตัวพุ่นดิท่านผู้ชม น่าสนใจอยู่เด้อท่านผู้ชมบัดที่นี่ งวดนี้ก็คือหลุด สิบสามงวดหลุดหนึ่งงวด เข้าสิบสองงวดคือแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าอีหลีท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเดือนพฤศจิกาแอดมินหน่อยไปค้นสถิติมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็คือหลุดงวดวันที่ยี่สิบ งวดวันที่ยี่สิบ หลุด เข้าหมองเลขวิ่ง สิบสามงวด หลุด อ่างวดหนึ่ง น่าสนใจมากเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสถิติ ให้ดูที่เลขติดนะคะ สถิติเดือนพฤศจิกา ก่อนหน้านั้นก็เขาดีคือกันท่านผู้ชมแอดมินหน่อยบ่ได้เอามาให้เบิ่งนำเพราะว่าเดี๋ยวยันคลิปมันยาวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นติดตามมาเพิ่นก็น่าจะมีข้อมูลอยู่นะท่านผู้ชม บัดที่นี่งวดนี้เฮาสิเอาไปติดกับสูตรใดล่ะท่านผู้ชม เอ้าบัดที่นี้งวดนี้ เลขติด ข้อเลขเด่นแล้วดิท่านผู้ชมหกห้าเจ็ดอย่าทิ้ง เอาไปติดกับสูตรใด จะเอาไปติดกับสูตรไหนแอดมินหนูน้อยก็คือว่าพอแล้วว่าเอาไปติดกับสูตรใดเนาะก็สิเอามาติดกับเลขเด่นหนูน้อยที่เดินดีนี่แล้วท่านผู้ชม สิเอาหกห้าเจ็ดนี่มาติดใส่กับหนึ่งสองสามคือบ่ท่านผู้ชมสองสูตรนี่ หกห้าเจ็ด เอามาติดใส่กับหนึ่งสองสามแต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อเลขแม่กอดข้อกันมา หกห้าหกเจ็ดห้าเจ็ด อย่าลืมติดไว้ด้วย หรือว่าสิจับมานี่มานี่ มานี่ก็ได้เด้ท่านผู้ชมเฮาสิจับเอาวนอยู่นี่ล่ะเลขห้าตัวนี่ เลขห้าตัวนี้จับวนกันก็ได้ แต่ว่ามันบ่ได้เสมอไป บัดที่นี้เฮาก็ต้องเอาเลขเด่นแม่นๆมาจับติด เอาเอามาจับติดกับเด่นเดินดีก็ได้เด้อท่านผู้ชมหรือว่าเอามาติดกับสูตรเนี่ย ห้าหกเจ็ด กะ มาติดกับเด่นเดินดีก็สิเป็น หกหนึ่ง หกสองหกสามนะท่านผู้ชมห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม มันกะ หลายคู่อยู่เด้ท่านผู้ชมเก้าคู่ ก็เลือกเอาสักสูตรนะท่านผู้ชม อย่างเช่นมักเด่นเดินดีก็มาติด เสี่ยงดวงเนาะท่านผู้ชม อ่ะมัก มักติดบนล่างนี่ก็เอามาติด ก็สิได้หกศูนย์หกเจ็ดหกสี่ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ก็สิได้เท่านั้นเด้อท่านผู้ชม สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนี่มันก็มีหกหกมันชนกันอยู่แล้ว คือบ่ท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้แอดมินหนูน้อยเทียบให้เบิ่งซื่อๆคุณพ่อคุณแม่มีเลขเด่นเจ้าของในใจก็ ของแม่นาง หกห้าเจ็ด เพราะว่าของแม่นางก็เดินดีเด้ท่านผู้ชมบัดที่นี่เด่นเดินดีหนูน้อย งวดนี้ บ่น่าหลุดนะท่านผู้ชม เพราะว่าหลุดไปแล้วอ่ากลับเข้ามาแล้วงวดหนึ่ง งวดนี้ต้องมีให้เห็นแน่นอน อย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะหนูน้อยมักหนึ่งแล้วท่านผู้ชม มาบ่มาบ่รู้มักหนึ่ง มักหนึ่งท่านผู้ชมหนูน้อยมักหนึ่งถ้าเอามาจับกับของแม่นางก็สิจับใส่หมองนี่ล่ะท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หกบ่มักปานใดท่านผู้ชมหนูน้อยบ่มักหก หรือว่าเก้าห้าเก้าเจ็ดได้เก้าหกได้ อ่าหกติดกับหนึ่งบ่งามท่านผู้ชมหกติดกับ อ่ากับเก้า งามอยู่ เก้าหกเก้าแปดอันนี้วิเคราะห์ให้ฟังเด้อค่ะเด้อวิเคราะห์ให้ฟังซื่อๆแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สิพิจารณาเด้อค่ะเด้ออ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ละท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเว้ายาวยายไปแล้วท่านผู้ชม หนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อจังใดก็ขอให้โชคให้หมานให้เฮง ให้ปังทุกทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ